สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle วี เรากลับมาพบกันอย่างนี้เช่นเคยนะคะ ก็อยู่กันในช่วง willvyywhy Reaction เองค่ะ เดี๋ยวที่วันนี้นะคะเราจะทำการ Reaction นะคะ เรื่อง Don't Say No เมื่อหัวใจใกล้กันนะคะ ตอนนี้ดำเนินมาถึง episode ที่ สิบ แล้วนะคะไวมากๆเลย ใครยังไม่ดู episode ก่อนหน้านี้นะคะ อี พี เก้า นะคะ เป็น อี พี ที่แบบ special สำหรับช่องของวีมากคือเราได้มีการถ่าย Reaction แบบ real time แบบนั่งดูกับเพื่อนแบบตัวเป็นๆนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูได้เดี๋ยววีขึ้นตัว i ไว้ให้ตรงนี้นะคะ หรือไม่จะทิ้งไว้ให้ที่ playlist ทางด้านท้ายคลิปนะคะ แต่วันนี้ก็จะเป็นการ reaction แบบผ่านซูมเหมือนเดิมนะคะ คือเราไม่ได้มามานั่ง reaction พร้อมๆกัน ก็คือดูผ่านระบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็คือจะมีแบบบางทีถ้าเลิกงานยามดีอาจจะได้ถ่ายแบบมาถ่าย reaction แบบนั้นกันอีก ก็เป็นเป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะ อี พี Special ก็รอติดตามกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะดูคลิป Reaction นะคะ อี พี สิบ การขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์เช่นเดิมค่ะเป็นเจ้าตัวยาสีฟันฮาวอนนะคะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เป็นออร์แกนิกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีส่วนผสมของสมุนไพรถึง เก้า ชนิดนะคะ ตัวนี้เคลมเรื่องกลิ่นปากมากๆ และในตอนนี้นะคะทางร้านมี product อื่นๆ เข้ามาอีกหลายตัวมากๆเลยก็สามารถเข้าไปดูได้ไปอุดหนุนวีได้นะคะ ที่ ไอ จี Lifestyle V Shop หรือวีขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะ ช่อง B'fly lifestyle willvy เลยค่ะ โอเคค่ะ ไม่พูดเยอะนะคะ อี พี ที่แล้วคือจบไปก็คือเป็น อี พี ที่แบบเคลียร์ปมปัญหานะคะ เรื่องแม่เรื่องอะไรต่างๆ เดี๋ยว อี พี นี้จะเคลียร์เกี่ยวกับ ปัญหากับพ่อแล้วก็อาจจะแบบไปในส่วนของแม่เลี้ยงอะไรของเฟียสก็รอติดตามดูใน อี พี นี้ อี พี นี้น่าจะแบบ happy แล้วแหละสำหรับ อี พี สิบ นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย โอเคค่ะ ไปดูคลิป Reaction Don't Say No หัวใจใกล้กัน อี พี สิบ ได้เลยจ้า ชุดเฟียสดีจังเลยอ่ะ
พ่อขอโทษนะลูก
อุ้ยพ่อลูกคุยกันแล้ววะชุดเฟียสน่ารักอ่ะ
พ่อ
เออน่ารักดี
พ่อขอกอดแกได้ไหม
มาถึงก็แบบกอดเลยเหรออืม แบบเปิดมาจะแบบสั้นกว่านี้
เปล่าเรา skip เมื่อ อี พี ที่แล้ว ได้คือได้
อ่ะ
มันได้ชุดน่ารักมากเลยอ่ะชุดเฟียสอ่ะชุดมีความเป็น
ได้แปลว่าไม่ได้
feminine แบบ
เป็นไงบ้าง
ไม่ระบุเพศใส่ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
กูก็ฉาฟาที่พ่อกูให้ความรักกับเขาอะแล้วกูก็สัญญาพ่อกูนะ ว่ากูจะเป็นลูกที่ดีอะพ่อกู
อย่างที่กูบอก ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้
ที่ทำให้มาม่าฟาร้องไห้ แล้วก็ทำให้ป๊าป๊าฟาเสียใจนะ และพี่ก็ขอโทษด้วย พี่ขอโทษที่พี่เป็นพี่ชายที่ดีให้ฟ้าไม่ได้อะฟ้าจะให้โอกาสพี่ชายคนนี้ไหมครับ
หนูต้องทำยังไงคะ
แต่พี่เฟียสทำหม่าม้า
พี่เฟียสเขาขอโทษหม่าม้าแล้ว และหม่าม้าเองก็เคยทำผิดกับพี่เฟียส แบบนี้หนูก็จะไม่ยกโทษให้หม่าม้าเหรอคะ
ไม่นะคะ หนูไม่โกรธหม่าม้า
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูต้องทำยังไงล่ะคะ
พี่เฟียสจะไม่แกล้งหม่าม้าแล้วใช่ไหม งั้นเราดีกันนะพี่เฟียส
มีน้อง
แผนหรือเปล่าบ้าเป็นแผนเลยพูดขนาดนี้โกรธเลยเนี่ย
แผนแผนเป็นแผนที่ไม่ work นะแผนอะไรให้แฟนตัวเองไปยุ่งกับคนอื่นเงี้ยเห่รอ
โอ้แบบ ใช
ไม่หรือว่าเป็นแผนที่นี่เปล่าให้คู่แข่งตายใจอีดังมาตายใจอะไรอย่างนี้ไหม
แล้วแบบมาพูดอย่างนี้ใส่ เออ
เราเป็นเราจะยอมได้เหรอให้แฟนอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอ่ะ
ไม่แบบเป็นกับคุยกันแล้วก็เล่น acting ให้มันดูยิ่งใหญ่หรืออะไรไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้คิดในทางที่ดี
พอแบบตกลงกัน หรือว่าแบบ ตอนที่คุยกันในห้องแบบ หรือว่าแบบมีกล้องแอบถ่าย อะไร แล้วก็ทำเป็นแกล้งทะเลาะกันอีนั่นก็ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจทำให้เขาแตกแยกกันได้
อืม
เออ
เบลล่ากูบอกเลยว่าต้องมีประเด็นอะไรมา
ดูตัวอย่างคืองงแหละคะ
อืม <laughs> อ่ะมามาพูดอ่า
คือแบบ
recap แล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่าดีเด
อะไร
episode ค่อยว่ากันอ่ะ recap เมื่ออี
เออ
พี ที่แล้วไม่ใช่ อี พี เดียวเมื่อ อี พี นี้ก็คือ อี พี ที่เราจบไปก็คือเหมือนว่าเรื่องแม่ไปแล้วเคลียร์เรื่องแม่คราวนี้ก็จะมาขอโทษไม่ใช่ขอโทษดิเออมาปรับความเข้าใจกับพ่อ
เปิดมาด้วยเรื่องพ่อคุยกับพ่อ
กับแม่เลี้ยงกับกับน้องสาวตัวเองก็คุยกันทุกอย่างโอเค happy ending แล้วก็อ่า แล้วก็แบบ อ่ามิชา เอ็น ซี ของคู่ของคู่เลโอกับเฟียสแบบเป็นการดุเดือดอะเป็นเอ็นซีที่ดุเดือดแบบสามวันสามวันสามคืน
เหมือน มีความรู้สึกว่า เป็นเป็นเอ็นซีส่งท้ายป่ะ
เออ
เอ็นซีส่งท้าย
กูว่าแล้ว
ส่งท้ายของความดราม่า
เออ
เออ
ไอเราก็คิดว่าจะแบบ
ก็รู้สึกนาน
น่าแหละก็แบบก็เลยแบบว่าจัดชุดใหญ่ชุดเต็มแล้วก็แข่งบาสแบบชนะทุกแมตช์ทุกแมตช์ทุกแมตช์สุดท้ายมันต้องมาเจอมันต้องพอชนะกันแล้วมันต้องมาเจอกับ
รู้สึกนานจัดเต็ม ไอไอบอลบัต
คู่แข่งเออไอ้บอวัตไอ้คิง
เออ
อ่ะแล้วก็ตัดคู่ไปคู่รองคู่รองก็อ่ะเป็นแฟนกันแล้วน่ารักบุ๊กบิ๊ก
เออ
เออเลเลโอก็แบบว่าเอ้ยไม่เลโอนีออนก็แบบเตรียมเซอร์ไพรส์ซื้อของซื้อของจัดให้ในห้อ่ง
ใช พกไปไปบ้านไปช่วยแม่ทำอาหาร
อืมแบบเออช่วยแม่ทำอาหาร
สุดท้าย จะโดนแม่จับแต่งตัวตุ๊กตา
แต่งตัว นั่นแหละ
ไปงานประจำปี
ไปงานเต้นรำแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับมาห้องก็นู่นนั่นนี่แค่จูบกันเฉยๆรอบแรกปุ๊บอ่ะตัดไปตัดไปคู่รองก็แบบเอ้ยคู่หลักก็แบบอะไรอีกอะก็แข่งบาส นู่นนั่นนี่ไป
อืม
แล้วก็ ไปเจอเอาแล้วเล่าคู่หลักจนถึงอันนี้เลยแล้วกันก็คือไปอีดันมาผู้หญิงเข้ามา อีรุ่นน้อง
มาทำไม อยากไปงาน
เต้นลำ
พ่อพ่ออยากเจอพี่ภพ
อยากเอ้ยพ่ออยากเจอนี่
เอ้ย เจอเลโอ
ลีโอเลโอ เออ
พี่ภพไม่เกี่ยว
<laughs> ก็กูว่าแล้วมันต้องมี
เออ
something อะไรกับอีนี่แบบว่าบ้านแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย บลาบลา
เออถึงว่าถึงว่าทำไมเฟียสถึงดูแบบ
แบบไม่ชอบอ่ะ
เออก็น่าจะเพราะว่ารู้จักกันอย่างอะไรอย่างนี้มาด้วยเออน่าจะไม่ชอบตั้งแต่แรกแล้วมั้ง
ชอบไปยั่วโมโหเขาอ่ะ อืม
ตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
อืม
อ่านตั้งแต่เด็กๆเลยก็ได้นะ
อาจจะรู้จักกันมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันก็อยู่มหาลัยดังเหมือนกัน
เออแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็มาคู่เราก็แบบโอ๊ยเป็น
เออ
เอ็น ซี ครั้งแรกที่แบบเขินมากเลยแม่คือแบบ พี่ภพก็ไม่เบาไม่ให้กลับหรอกไม่ให้กลับ
แหมเธอร้ายนะเขาถอดเสื้อเขาเต็งปิดหน้า
อ้า ไม่อยากดู น่ารัก
ทำแบบ ทำแบบใสๆนะใสๆ
ไม่เคยครั้งแรก first ครั้งแรก
เอา
first time ใครจะไปช่ำชองเหมือนเลออนล่ะเลออนล่ะเลออนเราทำมาเยอะ
เออ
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 นั่นแหละ แล้วก็แบบอ่ะให้ทันภายในสิบนาที เสร็จปุ๊บก็
อืม
ก็ไอ้นี่อะไรนะ ก็นั่นแหละ ก็มีปัญหาคู่นั้นมา
อืม
จบไป
ตัดจบแบบ พร้อมด้วย ตัดจบแบบ
วางแล้วต้องมีต้องมีประเด็น
ทำไม ทำไมเลโอเลโอถึงยอมวะ เลโอดูยอมง่ายเกินไปดูไม่ใช่อ่ะ
หรือว่าอีนั่นไปพูดปั่นหูปั่นหัวอะไรหรืออะไรกูว่ามันต้องมีอะไร something ไม่งั้นไม่น่าทำแบบนี้หรอก
อืม
เพราะว่าดูมันมันขัดกับเขาว่าเขาเป็นคนที่คลั่ง fierce ขนาดนี้แล้วยังไงเบื่อเหรอได้เยอะๆจนแล้วเบื่อหรือยังไงหรือ
อยู่ดีก็เบื่อเป็นเป็นโรคเหรอแบบว่า
เออหรืออะไร
สมองกลับเหรอ
เออ หรือมันมีมีอีนั่นมีข้ออะไรมาเปรียบเทียบหรืออีนั่นเป่าหูแล้วก็เลยทำให้เดือดกว่าเดิมเพราะว่าอยู่ดีไปเจอไอ้หัวฟู
เฮ้ย
แพ้คิดบทออกแล้วเหรอหรือว่าอะไร
ไปกินเหล้าบ๊วย
แพ้เคยอ่าน ฮะเล่าบวย
กินเหล้าบวยอีกแล้ว นี่น้ำเป็นนิสัยเนี่ยเบื่อจริงๆเลย
เอ้ยอีกแล้วเหรอเข้าทุกเรื่องเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยว
อืม
เข้าทุกเรื่องเลยอ่ะไอ้เล่าบวยอ่ะ
ไม่แหละแบบ
เออ
แต่เขาว่าน่าเป็นแผน
กูว่าเป็นแผนนั่นแหละอ่ะ
เออยังไงยังไงก็เป็นแผน
เดี๋ยวค่อยไปพูดตรงใน episode อ่ะเลือกเบสซี่กันเลยทันไหมเร็วเลือกเลยเร็ว
ทันอ่านใครเลือก
อืม
ใครเลือกก่อน
อ่ะ
เอาเอาแพ้เลยเร็วแพ้
ก็ได้ค่ะอ่ะ เราชอบฉากเซอร์ไพรส์
อ่า
แมวอ่ะแล้วแบบอืม
อ๋อแมว
คือแบบน่ารักมากอ่ะเลยเหมือนแบบพอพบแกไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออลีออนก็แบบหาเออหาตัวแทนมา
เขาพยายามซื้อ
ไม่ได้หาตัวแทนหาเหมือนแบบมันไม่มีอะไรมาแทนที่พบเจอได้อะแต่ว่า
ความสุข
เออ
เออ
ให้เป็นเหมือนแบบระลึกถึง
เอาแบบ เออเอาเอามาให้เพื่อนอ่ะให้ไปอยู่ในห้องด้วยอย่างเงี้ยให้รู้สึกว่าแบบเออยังอยู่นะเออ
อืม ไม่เหงา เออ เออ
แบบเป็นคนที่น่ารักมากแบบใส่ใจมากอะแล้วขี้เขินอะชอบสุดตอนที่อ้อนแบบอ่ะถ้าไม่อยากให้ไปงานนะงั้นอ้อนผมให้อ้อนโอ้โห
เออเออเออ ใช่
ลีออนคือแบบตายตั้งแต่แบบ
น่ารักมากไม่อยากไปงาน
ใช่ตายตั้งแต่แบบ
เนอะคำว่าเนอะ
อันแรกอะ
นะคนดูก็เขิน
แล้วแบบพี่ภพ พี่ภพเหมือนแบบเป็นอีกแบบ future นึงเฮ้ยเป็นอีกแบบเวอร์ชันหนึ่งเลยอะ
อืมพอเป็นแฟนกันแล้วอ่ะพอพอแบบเป็นแฟนแล้วเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จากแบบตอนแรกที่เจออะเออ ใช่ แล้วแบบ
อืม
เออ
โหน่ารักแบบน่ารักน่ารักชอบมากตัวเล็กตัวน้อย
มันเป็นแบบ moment ของความน่ารักคู่ใหม่เข้าใหม่ปลามันที่
อืม
อืม
กำลัง in love แต่ยังแบบมีความเขินๆมีความแย่ๆเล่นๆกันอยู่
ใช่แล้วแล้วชอบอย่างคือพี่ภพจะเป็นคนที่กล้าแล้วก็บอกความรู้สึกตัวเองตลอด่ไม่ต้องปล่อยให้
ใช แล้วเป็นคนพูด
เออเออ
ลีออนเรา
ตรงๆ
ใช่
ใช่ไม่ปล่อยให้เดา ไม่ปล่อยให้คิดไป
อืม
คือแบบ
เอง
ถ้าแบบมีถ้าแบบมีแฟนแล้วแบบแฟนเป็นอย่างเงี้ยโห
อืม
ถือว่าแบบ
จริงไม่ใช่เหมือนแบบ
อันนี้แบบสุดยอดเลยนะไม่ต้องปล่อย
ทำไมเธอไม่รู้ล่ะเราไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช
บาง่คนเหมือนแบบทำไมเธอไม่รู้เองบางคนมันไม่ได้อ่ะไม่บอกก็ไม่รู้แม้
ใช่
มีเป็นแบบสิบเรื่องเลยอย่างเงี้ยเอาเรื่องอะไรจะไปรู้ได้ยังไง
เออ
ก็พูดออกมาส
อะไม่บอกอะ
ิ
เออเป็นอะไรก็พูดออกมา
เออ นี่เขาหึงเขาก็บอกเลยนะว่าหึง
แบบชอบ อืมอืมอืมชอบมาก
อืม
อืม
เลยอ่ะ
อ่ะฉันฉันก็ก่อนก็ได้ฉันชอบฉาก
อ่ะ
คุณพ่อกับเอ่อพ่อของเฟียสกับเฟียสฉากแรกที่เปิดมาเลย
อ่าอ่า
อ่าอ่า
อ่า
มันมันได้เปิดใจกันนะ open mind แล้วมันเป็นครั้งแรกที่แบบเป็นการคุยกันดีๆแล้วเหมือนว่าพ่อก็แบบว่าเหมือนเหมือนเฟียสจำได้ทุกอย่างแล้วแล้วเหมือนว่าพ่อเป็นเป็นกอดแรกอะที่เขาได้กอดกันแบบความรักแล้วพ่อร้องไห้เฟียสได้เห็นมุมอ่อนแอของพ่อ
เออ
พ่อบอกรักเฟียสซึ่งมันเป็นคำที่เฟียสอยากได้ยินมาทั้งชีวิตได้แบบได้ได้การบอกรักการกอดอะไรอย่างเงี้ยจากผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้ความรักจากผู้ชายคนเนี้ยสุดท้ายทุกอย่างมันก็แบบ
อืม แล้วก็
คลี่คลายหมดแล้วน้องก็แบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอืมน่ารักมากฉากนี้
อืม ได้คลายกับน้องสาวแล้วมีน้องสาว
อืมมีน้องสาวมี
เหมือนได้มีน้องสาวจริงๆ
มีเออมีไปคุยเคลียร์กับแม่เลี้ยงคือเคลียร์กับทุกคนอ่ะชอบมากเลยก็คือแบบ
เออ
คือเรื่องสำคัญของเฟียสอ่ะก็คือเรื่องครอบครัวเออประเด็นหลักของเขาอ่ะ
อืม ก็เลยมีความสุข
อืมตอนเนี้ยประเด็นเขาประเด็นเนี้ยมันถูกแบบ
ได้จัดจัดหนักจัดเต็ม
มันถูกแบบปลดล็อกไปแล้วอ่ะเขาก็แบบ
อืม
มัน complete แล้วสำหรับตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืม อ่ะหมวยต่อเลย
ขอเลือกฉากที่เลโอกับเปียสจับมือกันหลังจากฉาก
อ่า
เอ็นซี ของคู่รักของคู่ของคู่รองมันมีความรู้สึกว่ามีความ contrast ในในตอนนั้นเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วมันควรจะเป็นคู่หลักหรือเปล่าที่แค่นอนแค่นั่งจับมือกันแต่ว่ามันกลายมันกลายมาเป็นว่าเลโอกับเฟียสอะมานั่งจับมือกันเฉยๆอะหลังจากที่คู่รองเขาแบบได้กันเออ
มึงเขาสามวันสามคืนกันมาแล้ว
ชอบจังหวะในการตัดว่าเออแล้วเขาก็แบบมี
เออ
moment แบบมานอนดูบาสนอนดูบาสด้วยกัน แล้วก็นีออนก็โทรมาอวด
โทร โทรมาอวดแฟน
เออโทรมาอวดว่าแฟนผมน่ารักกว่าพี่ตั้งเยอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนตรงนั้นนะโทรมาอวดทำไมอ่ะ
เขาชอบคุยอย่างนี้กันอยู่แล้วไงตั้งแต่ อี พี แรกๆเขาก็อวดที่เขาพาเฟียสไปเป็นส่องพี่โพปะว่าเนี่ยพี่คนนี้เขาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเขาดีกว่าพี่ตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ แล้วก็มีการบอกพี่ภพด้วยนะว่า ผมจะไปโทร บอกครอบครัวทุกคน แต่ก็ไล่โทรเออ อะไรคือเนี่ย
ก็ได้แหละโทรไปอวดแฟนนู่นนั่นนี่มึงอีกสามนาทีเร็วยังไม่ได้พูดเด็ก episode เลย
อ่ะอ่ะอ่ะแค่นั้นแหละ
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมันก็ ไนโอก็บอกว่าจะจะอะไรนะจะพยจะเจอกับไอ้คิงอ่ะ
อืม
ก็บอกว่าจะพยายาม พยายามตอบไม่ไม่อะไรนะ
ไม่เล่นไปตามเกมของมันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่อ่อนข้อให้มันแล้ว อืมอืมอืม
อ่ะใน episode เป็นไงคะเปิดฉากมาฉากสุดท้ายคืออยู่ดีเฟียสก็ไปเห็นอีผู้หญิงคนนั้นนะคะไม่เป็นรุ่นน้องจูบปากปะน่าจะจูบปากเลโอเลยอะดึงมาหอกดึงมาจูบเลยอะ
ก็ จับมาจูบเลย
เออ
เออ
แล้วก็ตัดไปฉากไอ้นี่ไปเหมือนเฟียสน่าจะเสียใจปุ๊บไปกินเหล้าแล้วไปเจออีหัวฟูแล้วก็ไอ้นั่นก็พาพาไปแล้วเหมือนพูดเป่าหูอะไรแล้วกลับมาก็ทะเลาะกันในห้องแบบใหญ่โต ว่าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกนะ
นั่นแหละเหมือนที่เราเหมือนที่เราคุยไว้อะประเด็นแรกก็คืออาจจะเป็นแผน
ผ่านไปแค่คืนเดียวเอง
ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
อืมคิดว่าน่า
ใช่มันอาจจะน่าจะเป็นแผนเพราะว่าเลโอไม่น่าจะ
เป็นแผน
ยอมขนาดนั้นอะตอนที่ผู้หญิงมัน
อืม
อืม
แบบจับคอมาผู้ชายมันควรจะรู้ตัวแล้วแหละว่าแบบผู้หญิงจะทำอะไร
อืม
มันจะต้องไม่
ต้องผลักแล้วนะ
พอมีแฟนแล้ว
หรือว่าจะไปได้ยินได้ยินว่าอีพี่คนนั้นนะเป็นร่วมมือกับอีหัวฟูเพื่อจะมาทำมาเอาเรื่องเนี้ยมาทำให้แบบว่าหัวร้อนแบบทะเลาะกันจะได้แผลอะไรอย่างงี้เปล่าเพราะว่ามันเหลือ
เออใช่มันจะต้องผลัก มันเหลือแค่สองตอนอะเราอย่าเดาเราเราไม่สามารถเดาไปไกลได้มากเพราะว่า
ใช่ฉันว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก
เยอะเกินสองตอน
มันคงไม่มันคงไม่พีคอะไรไปมากกว่านี้แล้วแหละมันก็แค่ทะเลาะกันไปตามเกมแหละฉันว่าไม่มีอะไรหรอก
อืม
อย่าคิดเยอะ
สรุปพลิกค่ะตอนจบเลิกกัน
เลิกกัน
เออหรอ พักซีซั่นสอง
เออ
เออรอซีซั่นต่อไป
เออ เออซีซั่นต่อไปจะเอาอะไรนั้น ลีออนกับโพว่าเป็นคู่หลัก
ใช่แล้วนั่นเป็นคู่รองเพราะเป็นเพื่อนกันแล้ว คนด่าแน่
งงเลยอะ
เออ
คนด่าแน่กูบอกเลยถ้าทำแบบนั้นน่ะ
เฟเลโอกับเฟียกลายเป็นคู่รอง
อืม อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมอีกหนึ่งนาทีประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องดูต่อ
ไม่มีเราไม่สามารถเดาไปไกลได้มากเพราะเหลือแค่นิดเดียว
ใช่มันเดาได้ประมาณเท่านี้แหละเพราะว่ามันจะจบทุกคนคะตอนนี้วิก็ดูคลิป
อืมจบแล้ว
Reaction ค่ะ Don't Say No อี พี สิบ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือแบบ Oh my god จบแบบอ่ำบอกแล้วมันต้องมีอีตัวประเด็นปัญหาอะไรมาอีกก็คือ อี พี นี้คือต้นคลิปก็คือต้นต้นต้นแบบว่าต้นเรื่องก็คือแบบว่าเคลียร์ปัญหาเฟียเคลียร์ปัญหาทั้งกับพ่อทั้งกับแม่เลี้ยงกับน้องอะไรเคลียร์หมดแล้วก็รู้สึกจะ happy ending แล้วมาจบท้ายด้วยเฟียสไปเห็น อ่ารุ่นน้องของเลโอแล้วก็แบบมีการจูบกันอะไรกันฉันว่าน่าจะมีเป็นแบบ something เป็นแผนหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเราไม่คิดเพราะว่าเหลือแค่อีกสอง episode มันจะจบแล้วมันไม่คงไม่ดราม่าเยอะจนแบบยืดยาวก็น่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่อีหัวฟูน่าจะเป็นแบบแผนการของมันหรือเปล่าที่ทำให้แพ้ในการแข่งขันอันนี้วิคิดไปเองนะคะวิคิดเองนะน่าจะประมาณนั้นนะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปดีนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเอาไว้นะคะเวลาวีลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะก่อนจากไปขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งรอบนะคะกับเจ้าตัวยาสีฟันฮาวอนนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้เคลมเรื่องกลิ่นปากมากๆนะคะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ใน ไอ จี Lifestyle V Shop หรือวีขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ